สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ก็กลับมาพบกันอีกครั้งแล้วนะคะ กับการรีวิวนิยายจีนค่ะ แต่เป็นฝั่งอัปเดตซีรีส์ของจากจีนใหม่ล่าสุด บอกเลยว่าสร้างมาจากนิยายที่แฟนนิยายเนี่ยนะคะ ต่างกรี๊ดกันสนั่นเลยค่ะ กับชื่อเรื่องนิยายว่าปรปักษ์จำนน เรื่องจากฝีมือปลายปากกาที่เรียกได้ว่าการันตีว่าสนุกทุกเรื่องเลยค่ะ เป็นนิยายทั้งหมดสี่เล่มจบค่ะ แต่รับรองว่าเป็นสี่เล่มที่ไม่ยืดเยื้อค่ะ เข้มข้นตั้งแต่หน้าแรกจนถึงหน้าสุดท้ายของเล่มกันเลยทีเดียว วันนี้ยังไงแล้วเนี่ยจะขอรีวิวสองเล่มแรกก่อนนะคะ นิยายเรื่องนี้นะคะ เป็นนิยายแนวย้อนยุคจีนโบราณค่ะ ที่เล่าถึงเรื่องราวความแค้นของสองตระกูลใหญ่ ที่มีหนี้เลือดรอการชำระแค้น และถูกส่งต่อมายังคนรุ่นหลังค่ะ จากจุดเริ่มต้นที่บรรพบุรุษของทั้งสองตระกูลเนี่ยนะคะ มีอำนาจเท่ากัน แล้วก็เป็นสหายร่วมรบกันมาด้วยค่ะ แต่ตระกูลของนางเอกเนี่ยดันผิดคำสาบาน และหักหลังตระกูลของฝั่งพระเอก จนทำให้คนในครอบครัวของฝั่งพระเอกเนี่ยนะคะ ต้องเสียชีวิต หลังจากนั้นทั้งสองตระกูลก็ผูกความแค้นกันมาหลายปีค่ะ เมื่อเวลาผ่านไปตระกูลของทางฝั่งนางเอกเนี่ยนะคะ ก็เริ่มเสื่อมอำนาจค่ะ อำนาจที่เคยรุ่งเรืองก็เริ่มตกต่ำลง แต่ฝั่งพระเอกที่ถูกหักหลังเนี่ยกลับมีอำนาจมากกว่าเดิมทำให้ผู้นำตระกูลคนปัจจุบันของฝั่งนางเอกเนี่ยนะคะ คิดอยากจะผูกสัมพันธ์ระหว่างสองตระกูลขึ้นมาใหม่ค่ะ โดยการส่งลูกพี่ลูกน้องของนางเอกเนี่ยนะคะ ไปแต่งงานกับพระเอกค่ะ แต่คนที่ถูกวางตัวไว้เนี่ยนะคะ กลับหนีไปค่ะ เพราะว่ามีคนรักมีคนอยู่ในใจอยู่แล้วทำให้นางเอกเจ้าสาวของเราเนี่ยนะคะ ต้องเสียสละตัวเองไปแต่งงานกับพ่อพระเอกแทนค่ะ จุดเริ่มต้นของการแต่งงานของทั้งคู่เนี่ยนะคะ ก็แน่นอนว่าเป็นคู่แค้นกันมาเนอะ จะให้สวยหรูก็เป็นไปไม่ได้ค่ะ เพราะว่าฝั่งตระกูลของพระเอกเนี่ยนะคะ เขาก็เกลียดชังทางฝั่งนางเอกมาก เนื่องจากมีความแค้นกันมาก่อน แต่นางเอกสาวเจ้าของเราเนี่ยค่ะ กลับไม่รู้เรื่องอะไรเหล่านั้นเลย เพราะว่านางเอกเนี่ยนะคะ เป็นวิญญาณที่ทะลุมิติมาจากยุคปัจจุบันค่ะ นางเอกของเราเป็นวิญญาณที่ทะลุมิติมาใช่ไหมคะ เลยทำให้เธอเนี่ยมีแต้มต่อค่ะ ที่จะสามารถพลิกสถานการณ์ของตัวเองให้มีชีวิตอยู่ในตระกูลนี้ได้ หลังจากแต่งงานเข้ามาอยู่ในตระกูลคู่แค้นค่ะ ทางด้านพระเอกเนี่ยนะคะ ช่วงแรกด้วยความแค้นเนอะก็กลายเป็นสามีชั่วเลยค่ะ เอาแต่รังแกแล้วก็รังเกียจนางเอกสารพัดสารพัน ไม่เคยคิดจะปกป้อง ไม่เคยคิดที่จะพูดจาดีๆด้วย แถมครอบครัวของฝั่งพระเอกเนี่ยนะคะ ก็ร่วมมือกันหาทางกลั่นแกล้งนางเอกแบบสุดๆ เรียกได้ว่าตั้งแต่แม่ผัวไปยันบ่าวใช้เลยค่ะ เนื้อหาของสองเล่มแรกเนี่ยนะคะ ก็จะเป็นการปูพื้นตัวละครของแต่ละฝั่งค่ะ บวกกับสถานการณ์ในอดีตแล้วก็ปัจจุบันด้วยค่ะ แม้ว่าเรื่องราวของนิยายอันนี้นะคะ จะเป็นเกี่ยวกับความแค้นใช่ไหมคะ แต่ก็ไม่ได้เข้มข้นจนไปจนปวดตับค่ะ เพราะการพัฒนาของตัวละครจะค่อยๆเปลี่ยนไป โดยเฉพาะพ่อพระเอก แม้เริ่มแรกจะเป็น สามีชั่วนะคะ แต่พอได้ใช้ชีวิตอยู่กับนางเอกเข้า ได้เห็นนางเอกในหลายแง่หลายมุมนะคะ ทั้งการกระทำและความคิดด้วย ก็เลยทำให้พ่อพระเอกของเราเนี่ยค่อยๆเปลี่ยนเป็นจากเกลียดชังเป็นชอบค่ะ แล้วจากชอบก็กลายเป็นรัก แถมสุดท้ายเมื่อรักเขาแล้วเนี่ยนะคะ ก็เรียกว่าเป็นสายหึงโหดเลยค่ะ คลั่งรักอย่างหนัก เอะอะเนี่ยจับขึ้นเตียงอย่างเดียวเลยประเด็นที่น่าสนใจก็คือการที่นางเอกเนี่ยนะคะ ทะลุมิติกลับมาอยู่ในอดีตของตัวเองอีกครั้ง อดีตที่สามารถให้นางเอกอะค่ะ เปลี่ยนจุดจบของชีวิตตัวเองแล้วก็ชีวิตของครอบครัวค่ะ ให้ไม่เลวร้ายเหมือนกับสิ่งที่เคยเกิดขึ้นค่ะ และที่น่าติดตามอีกอย่างในนิยายเนี่ยนะคะ ก็คือเรื่องปมการเมืองค่ะ เพราะว่ามีการวางแผนลุ้นกันไปลุ้นกันมา เรียกได้ว่าเอาใจช่วยตลอดว่าใครจะเป็นฝ่ายเพลี่ยงพล้ำก่อนกันแต่แน่นอนค่ะ จะมีแต่ฝ่ายดีก็ไม่ได้ใช่ไหมคะ ฝ่ายร้ายก็มีอีกเช่นกัน อย่างร้ายน่ารักน่ารักก็น่าจะเป็นเรื่องการที่อยากจะหยุมหัวของแม่สามีของนางเอกนั่นแหละค่ะ ที่คิดเอาแต่จะกลั่นแกล้งไม่ฟังใดๆทั้งสิ้น แต่ก็เรียกได้ว่าแม้จะร้ายแต่ก็เป็นร้ายที่เป็นอีกหนึ่งสีสันนะคะ เพราะว่าทำให้เห็นว่ากว่าที่นางเอกของเราเนี่ยค่ะ จะได้รับการยอมรับจากทุกคนในฝั่งของตระกูลสามีรวมทั้งบ่าวไพร่เนี่ยค่ะ บอกเลยว่าต่อสู้มามากแค่ไหนเอาใจช่วยนางเอกเราสุดๆเลยค่ะ ส่วนนางเอกของเราก็ไม่ทำให้ผู้อ่านผิดหวังนะคะ เพราะเรียกได้ว่าเหมาะกับสายสตรองค่ะ แล้วก็เป็นสายที่ใช้หัวคิดตลอดเวลา เพราะว่าต้องคอยพลิกสถานการณ์ต่างๆ เพื่อไม่ให้ซ้ำรอยอดีต และก็ทำให้เราลุ้นตลอดว่านางเอกจะแก้เกมได้หรือไม่ สรุปได้เลยว่าแค่สองเล่มแรกก็ทำเอาแฟนๆนิยายวางกันไม่ลงเลยทีเดียว อ่านแล้วก็อยากจะรีบติดตามกันต่อในเล่มสามเล่มสี่เลยค่ะ ถ้าใครฟังเรื่องนี้แล้วนะคะ อยากรู้ว่าปมเล่มสามเล่มสี่เนี่ยมันจะน่าสนใจขนาดไหน ติดตามกันต่อในคลิปหน้าเลยค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องไปแล้วนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย